สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับ นี่ไส้อ่อนพี่น้องไส้อ่อนต้มไปเปื่อยครับมื้อนี้โอ้ยเบิ่งยังหอนๆอยู่เลยนะระเบิดเนาะ
นี่ เอานั้น
เอาขออนุญาต
ตัด
ตัดก่อนครับระเบิดกินก่อนแล้วเด้อ
ตัดให้กัน โอเค
เดี๋ยวเขาทำที่ตัดกัน
เพราะว่ากันหิวเขา
หิวข้าวแล้ว ข้าวดิ
เขาเอา
ใส่กับเจียวมะนาวครับ
<laughs> เบิ่ง
ใส่อ่อนเป็นตะแซ่บแฮง เอาเลยคำแรกแหกมันแซ่บๆฝากตอนพี่น้องเฮา
อืม
บ่ลายยายห่างครับมื้อนี้ กับแกมก็ดี โอ้ อันนี้หนึ่งสมุนเนี่ยต้มไปเปื่อยใส่หัวสิงไข่หอมๆครับ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สู่มองสู่บอนครับ มากินต้มใส่หมูน้ำกัน เดี๋ยวพอดำในที่ตัดซะก่อน ให้บาระเบิดกินท่า
กินเบิดแล้ว
เอาลงมือเลยครับบาดนี้ มาเด้อ
อืม ตัวนี้คือแข็งไปว่าเอาตัวนี้ดีกว่า
อืม มันจะออกขมจักหน่อยครับยับเข้ามาระเบ้อ
โอ้โห
อืม ครับ
ก็ว่ามันบ่ขม แซ่บ พอดี
มันเนาะ ใส่กับแจ่วมะนาว อืม วางนี่แซ่บ
พอดำเบิ่งบางนี่
วางมันมัน
นี่บางนี่กับมัน เบิ่ง
ตัดไปให้ระเบิดอีกจากตอนก่อน ใส่เลยระเบิด ย่างกระแซบได้นี่พี่น้องเอาต้มสุกนี่เราไปปิ้งอีกครับให้มันหอม
แม่
เพิ่มความหอม แต่ว่าเขาต้มสุกนี่มันเปื่อยครับ
พ่อดำ วางต้มกับ ปิ้งอันใดแซ่บกว่ากัน
แซ่บเบิด
อ๋อ
แซ่บคนละอย่างครับเดี๋ยวแต่มือยาก
อ๋อ
มือใดอยากปิ้งกับปิ้งแซ่บ นี่เอาเอามันเสียบ
โอ้ อุ้ยพ่อดำให้วางนี่กันมากเลย
แม่น พอดำหูจักว่ากันมาก สอนสองพี่น้อง
อืม
หึ
บรรยากาศแซ่บ อืม นัวนำ
หึอีกตอนหนึ่งเห็นไหม อืม กินหลายๆเบาน้อยๆมื้อนี้
เขาบ่ติดมือกันได้
หึ
เขาบ่ติดมือกัน
กันล้างมือวะ มือก็ไปล้างเลย
อืมบ่ละ
อืม ตอนยังไงครับ จุแจ่วเหมือนกัน <laughs> แจ่วมะนาวส้ม
กินไป กินไปชมวิวไป
อืม
มึงรถอ้อยผ่านไป อืมเสียงรถอ้อยดังแฮง
บรรยากาศบ้านๆเท่านี้แหละครับ
เดินไปตาม
กินข้าวเบิดปลาเออหุ่นครับมื้อนี้ <laughs> เบิ่งหน้ากันเฮ็ดหยังบัดนี้
หึ
เบิ่งหน้าเฮ็ดหยัง เบิ่งหยังเข้ามา อืม ใส่อ่อนอ่อนปานกลางครับบ่แม่นสิอ่อนแห้ง นั่นแหละว่ามันมันน่ะ
หึ มึงไหน
นับเข้ามา
นี่เหรอ
อืม
อันนี้เหรอ
เลือกเอามักตอนใดก็ได้
อุ้ย กันขอตัวนี้ก่อน
โอ้ ตอนใหญ่เถอะวะเอา เอาตอนน้อยแท้เอาได้ซะ
อืมเอา
อือหือตอนใหญ่ๆระเบิดยันยำบ่ขาดบ่
แม่ม เขาฤดูแมงวันอีกแหละ
อืม
นี่ตอนนี้ยังเหลืออู้อู้อู้ เป็นไง ค่าเขาเงินบ่
อืม
คุยเลยกันนะ
ยำแหลกแน่บ่แหลกแน่เตะลงโกแล้วครับ <laughs> ถ้าเปื่อยหลายมันเหนียวเนาะ เราไม่ยำมันยำมันเหนียว
อืม เปื่อยกว่านี้บ่ได้ยำเลย
อืม เอาพอดีได้ยำ ลืมบอกพี่น้องใส่หมูครับ
บ่แม่นใจงัวเด้
อืม เอาอิ่ม
อืม
เบิดระบบพอดำตัดไว้ให้นะ
สิเบิดแหละ
นี่ยังอยู่เอ้า
อืมก็มาตอนนี้
อืม เบิ่ง เบิ่งในมันแห้งแสบพี่น้องมึง
อืม
บ่
โผ โผโผ
อืมบ่ได้ยัดไข่ครับ
ไม่
ไม่ใส่เลย
ไม่ใส่ มันออกเอง
อืม
อันนี้คืออาหารของหมูที่หมูกิน อืมประมาณประมาณ
หรือบ่
อืมเอา
อืม
เอาคำ
กินเพื่อเอฟ ซี
คำสุดท้าย
อืม อืมคิดเอง
สอง
อืมสองคำเลย เอา เห็ดเป็นแนวแกมก็ดี กินกับข้าวก็แซ่บครับใส่อ่อน <laughs> กรุบกรุบดีขนาด
อืม อืม
บ่าวระเบิดเรายานบ่ได้ยำ ไปพอดำไปกินโลดว่าซั่น แจ่วมังนาวเด้อพี่น้องเด้อมันจึงแซ่บ
อืมแซ่บอ่ะ
ตัดไหมบ่
อืมเอาก็ตอนเนี้ย
อืมไป
อืมตอนนี้
แซ่บๆฝากตอน เอฟ ซี ครับมื้อนี้
นี่
ใส่กับบรรยากาศดีๆครับบรรยากาศยามแลง ลมหนาวก็คือสิเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเริ่มเข้าฤดูร้อนครับบัดนี้จักหน่อยก็ได้เล่นสงกรานต์แล้วละเบิด
เราก็เลยเล่นแมงข้าม
อืมให้กินเร็วอิ่ม
อิ่มนะอ่ะอิ่มละ
พี่น้องท่านใดสนใจครับบ่ว่าสิเป็นน้องงัว
น้องควาย
บ่ว่าสิเป็น อาหารปลาตามฤดูกาลเนี่ยพี่น้องสามารถสนใจเข้ามาใต้คอมเมนต์เข้ามาครับในคลิปเฮา มื้อนี้ก็แซ่บพอสมควรครับ ต้มไส้อืมขดใหญ่ๆเลยเอามาปิ้งกินแรงอีก <laughs> เม็ดกับแกมเอาสำหรับมื้อนี้ครับผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับเป็นกำลังแรงอกแรงใจพอดำลงคลิปคู่มืออยู่เด้อพี่น้องเด้อ คนคนหาพอดำนี่
บาง
<laughs> บางเทื่อมันก็บ่เด้งพี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่เห็นพอดำลายมือแล้วเพิ่นว่าบางเทื่อบางเทื่อมันก็บ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำลำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ